สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินหรือว่าไม่ทราบนะคะ หลายต่อหลายครั้งค่ะที่หลายๆคนเข้าใจว่าแนวพระราชดำริที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานไว้นั้นจะเหมาะกับกิจการด้านการเกษตรเพียงอย่างเดียว แต่แท้จริงแล้วแนวพระราชดำริต่างๆเนี่ยสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดและใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยกับนักบริหารอีกท่านหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้าร่วมหลักสูตร นักบริหารแนวพระราชดำริ หรือนบรกับทางสำนักงานกปรค่ะ คุณสันสนามาลายอริศูนย์ผู้จัดการโครงการด้านการศึกษาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พอพูดถึงหลักสูตรนบรเมื่อสักครู่ที่พูดไปหลายคนคงไม่ค่อยคุ้นหูกับหลักสูตรนี้นะคะ อยากให้ทางคุณสันสนาช่วยขยายความถึงหลักสูตรนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็หลักสูตรนบรนะคะตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเข้าร่วมอบรมหลักสูตรนี้นะคะเป็นนบรรุ่นที่สิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จัดขึ้นโดยทางกปรค่ะร่วมกับทางนิด้า ให้บุคลากรต่างๆที่มาเรียนเนี่ยค่ะได้เข้ามาเพิ่มพูนความรู้เรื่องของการพัฒนาตามแนวพระราชดำริกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะหลักสูตรนี้นะคะก็ใช้เวลาเรียนทั้งสิ้นนะคะสิบเอ็ดสัปดาห์ค่ะของนบรสิบเอ็ดเนี่ยก็เริ่มเรียนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะสิ้นสุดที่เดือนเมษายนรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดสัปดาห์ก็สัปดาห์ละ สองถึงสาม วันวันศุกร์วันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
รูปแบบของการเรียนก็จะมีความหลากหลายเพราะว่ามีตั้งแต่การรับฟังการบรรยายจากวิทยากรซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้บริหารจากองค์กรทางภาครัฐที่ทำงานทางด้านนี้นะคะนอกจากเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีการไปศึกษาดูงานนะคะทำให้เห็นภาพจากทฤษฎีแล้วก็เห็นในในส่วนของการปฏิบัติจริงมากขึ้นค่ะทั้งนี้เนี่ยการไปดูงานเนี่ยค่ะก็มีมีตั้งแต่ในในประเทศนะคะอย่างเช่นได้ไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ อืม
ได้ไปศูนย์ค่ะได้ไปศูนย์การศึกษาอ่าวคุ้งกระเบนนะคะที่จังหวัดจันทบุรีก็จะได้เห็นโครงการพระราชดำริที่เกี่ยวกับการประมงนะคะนอกจากนั้นเองเนี่ยยังได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะก็ได้ได้ไป
ค่ะ
ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะซึ่งได้ดูโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนากสิกรรม นะคะ อยู่ที่ปากซองจำปาสักด้วยค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
นอกจากนั้นเองเนี่ยนักเรียนนอกจากนอกจากเรียนในห้องเรียนแล้วไปดูงานแล้วค่ะ
ค่ะ
นักเรียนก็จะได้รับรับมอบภารกิจให้ทำงานกลุ่มนะคะแล้วก็มีมีโครงการโครงการของรุ่นด้วยค่ะซึ่งรูปแบบการเรียนแบบนี้ที่แบบว่า
อืม
เรียนในห้องเรียนไปดูงานบวกกับประสบการณ์ที่ได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในในคลาสเรียนเนี่ยค่ะซึ่งมีจำนวนทั้งหมดห้าสิบสี่คนนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิและสื่อมวลชนเนี่ยก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นค่ะ
ค่ะหลังจากที่ทางคุณสันสนาค่ะได้ไปร่วมอบรมไปแลกเปลี่ยนความรู้นะคะไป ร่วมกันแชร์ประสบการณ์ต่างๆแล้วตรงนี้ได้มีการนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานที่คุณสันสนารับผิดชอบอยู่ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าภารกิจหรือว่าหน้าที่ที่ตัวเองทำในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ตนเองก็จะทำเรื่องของการพัฒนาการศึกษาร่วมกับโรงเรียนอยู่ประมาณสามร้อยโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งใจที่จะพัฒนาทักษะในสามด้านก็คือในเรื่องของทักษะชีวิตทักษะอาชีพแล้วก็การเป็นคนดีนะคะซึ่งแบบสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กนักเรียนให้เขาสามารถดูแลตนเองพึ่งพาตนเองได้แล้วก็ไม่ไม่เป็นภาระของของใครๆนะคะ
ค่ะ
เรื่องโรงเรียนเนี่ยค่ะกระจายอยู่ในสามสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะคือถึงแม้ว่าโครงการนี้จะมีหลักการ กลางในการให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยทำตามค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญแล้วก็น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้ามามาเป็นเหมือนกับเข็มทิศในการดำเนินโครงการก็คือเราจะเน้นว่าแต่ละแต่ละโรงเรียนเนี่ยให้ทำโครงการโดยให้ทำตามภูมิสังคมหรือว่าตามบริบทของโรงเรียนตามสภาพสภาพแวดล้อมของโรงเรียนทรัพยากรค่ะแล้วก็ถ้าไม่เกิดความต้องการหรือว่าไม่ได้ระเบิดออกมาจากข้างในอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ทำ
อืมค่ะแล้วทั้งสามร้อยโรงเรียนที่เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสให้ความรู้ทักษะชีวิตทักษะ
ค่ะ
อาชีพแล้วค่ะตรงนี้คุณศาสนาได้มีการสร้างเขาเรียกว่าการรับรู้เรื่องโครงการพระราชดำริที่เป็นแพทเทิร์นเดียวกันหรือว่าเป็นกิจกรรมเดียวกันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เนื่องจากว่าเราทำโครงการร่วมกับสามร้อยโรงเรียนนะคะในแต่ละโรงเรียนก็จะก็ก็จะมีทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูเยอะค่ะ
ค่ะ
ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะเราได้เริ่มทางกปร.เนี่ยได้เริ่มโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมานะเรียกว่าโครงการ Play and Learn นะคะก็เป็นโครงการที่ทางกปร.เนี่ยตั้งใจที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าผ่านนิทรรศการค่ะแต่ว่า
ค่ะ
อย่าง ให้มีแผนเดิมคือแบบว่ามีความตื่นเต้นเป็น interactive อ่าเป็น
อืม ค่ะ
interactive แล้วก็ที่สำคัญคือโรงเรียนหลายๆโรงเรียนเนี่ยบางทีไม่สามารถเดินทางมาที่โครงการพระราชดำริได้เพราะว่าอาจจะห่างไกล
ค่ะ อืม
เราก็เลยทำนิทรรศการเนี่ยค่ะออกในรูปแบบของรถโมบายค่ะโดยที่มีทีมงานเนี่ยช่วยออกแบบรถโมบายแล้วก็เอาสื่อการเรียนการสอนเนี่ยเข้าไปนะคะรถคันนี้ค่ะได้เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะก่อนก่อนที่ก่อนที่ดิฉันเนี่ยจะได้เข้าไปอบรมเนาะแต่ว่าทีเนี้ยพอเข้าไปอบรมปุ๊บเนี่ยค่ะก็ได้ไปรู้จักกับเพื่อนๆได้ไปรู้จักคนที่จะช่วยนำพารถคันนี้ให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้มากกว่าเดิมนะคะก็เลยนำรถคันนี้ค่ะไปจอดไว้ที่เขาหินซ้อน
ค่ะ ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าอ่าเราทำรถขึ้นมาแล้วเราก็อยากรู้ว่าทำขึ้นมาแล้วแล้วแบบเด็กๆเข้าใจไหมหรือว่าพอรถเอารถไปวิ่งแล้วมีอ่ามีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่านะคะก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะรถคันนี้ก็ได้วิ่งไปที่สามสิบโรงเรียนนะคะเน้นเน้นทางภาคตะวันออกก่อนนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้เขาหินซ้อน
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือหลังจากที่มีรถ Mobile Play and Learn แล้วก็พาไปไว้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนก่อน หลังจากนั้นวิ่งไปหานักเรียนที่โรงเรียนเลย ตามชื่อเลยเป็นรถโมบายแล้วก็เข้าไปในพื้นที่
ใช่
แล้วเด็กๆชอบไหมคะ มีผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ มีทั้งผลดีแล้วก็มีสิ่งที่ได้เรียนรู้เพื่อปรับปรุงนะคะก็คือว่าอันดับแรกเลยก็ต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยตื่นเต้นดีใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือแบบว่า เรื่องเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าอะไรเงี้ยค่ะจริงๆน้องๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสเรียนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถ้ามันอยู่ในรูปแบบของมัลติมีเดียที่เราออกแบบร่วมกับทางกปรค่ะก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กับสื่อการเรียนรู้ก็ทำจะทำให้เขาเนี่ยเห็นภาพแล้วก็ เห็นว่ามันใกล้ตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้พบว่าสื่อบางสื่อเนี่ยที่เราออกแบบมาเนี่ยก็ยังจะยากไปสำหรับกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่การที่เราได้นำรถออกไปทัวร์เนี่ยค่ะแล้วก็ไปเก็บ feedback กลับมาเนี่ยตอนนี้สามารถสื่อการเรียนการสอนในรถคันนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
อืม ได้ทดลองใช้จริงแล้ว ทีนี้มีผลตอบรับแล้ว เดี๋ยวก็จะมีการพัฒนาต่อยอดกันต่อไป แล้วนอกจากโปรเจกต์นี้แล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณสันสนา
ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้ากำหนดทิศทางหรือวางแผนงานที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริบนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงยังไงต่อไปบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆต้องบอกบอกว่าถ้าเป็นในส่วนของของงานที่ดูแลเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่รถโมบายคันแรกเนี่ยได้เดินทางไปเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ภาคตะวันออกภาคเดียวค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังมีอีกอีกหลายๆโรงเรียนที่ต้องการอยากจะได้เรียนรู้จากรถคันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะวางแผนเดินหน้ารถคันนี้ค่ะได้ไปในสถานที่อื่นๆอีกค่ะเพื่อที่จะเช่นเดิมก็จะได้เก็บข้อมูลมาปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะ
อืม ค่ะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับใน รุ่นเยาวชนภูมิภาคต่างๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเคลื่อนไปที่ภาคตะวันออกอย่างเดียวเดี๋ยวต่อไปน้องๆที่อยู่ในภาคอื่นๆก็จะได้เจอกับรถ Mobile Play and Learn คันนี้เนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้ในเรื่องของการเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะได้สร้างความประทับใจอะไรให้กับคุณสันสนาบ้างคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วประทับใจในในหลายมิตินะคะ
ค่ะ
แน่นอนเรื่องขององค์ความรู้อันนี้แบบเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วก็การที่ได้ไปนั่งไปนั่งฟังวิทยากรที่
อืม
งานรัชกาลที่เก้าได้มาสะท้อนให้ฟังเนี่ยทำให้ซาบซึ้งแล้วก็เหมือนกับเข้าใจเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งค่ะเรื่องที่สองเนี่ยคิดว่าบรรยากาศของการเรียนเนี่ยค่ะแบบต้องบอกว่าสนุกมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคลาสหรือว่าการได้เดินทางไปกับเพื่อนๆไปดูงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ใช้เวลาร่วมกันเนี่ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งคอร์สจบไปแล้วเนี่ยก็ยังมีการ get together นะคะเพราะว่าเราต้องทำงานโครงการรุ่นเนี่ยค่ะก็ได้ใช้เวลาร่วมกันคิดร่วมกันทำโดยท้ายที่สุดเนี่ยทางรุ่นเองเนี่ยก็ได้ทำโครงการหนึ่งขึ้นมานะคะตอนจบที่เรียกว่าโครงการศูนย์การเรียนรู้
ค่ะ
น้ำตามแนวพระราชดำรินะคะจากภูผาสู่มหานที
อืม
ซึ่งตั้งอยู่ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนแก่งกระจานนะคะซึ่งศูนย์การเรียนรู้เนี่ยค่ะก็จะเป็นเหมือนกับนิทรรศการที่สะท้อนการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำซึ่งมีให้เห็นอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็จะสามารถมาเข้าเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ผ่านผ่านกิจกรรมต่างๆได้ค่ะซึ่งอันนี้เป็นโครงการที่จะช่วยเผยแพร่โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็สืบสานให้ เด็กๆรุ่นต่อไปได้รับทราบค่ะอันนี้ถือว่าประทับใจมากค่ะ
ค่ะที่ได้ฟังไปทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหนึ่งผู้บริหารที่มีโอกาสได้เข้าร่วมกับหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริหรือนบรกับทางสำนักงานกปรค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ